สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถใช้งานสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ ประหยัดทนทานใช้ง่ายกับ Eco Car ครับปี 2014 เป็นมือเดียวป้ายแดงครับ กว้างขวางมีพื้นที่นะครับสำหรับรุ่นนี้ Eco Car มีพื้นที่ใช้สอยกว้างและก็ประหยัดนะครับ เครื่อง1,200ปี 2014 มือเดียวป้ายแดงครับ รถสวยเดิมครับ ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ ชุดแต่งครบยางแม็กใหม่ ใส่มาให้พร้อมผ่อน 3,700 โดยประมาณชิวๆเลยนะครับ 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาท เครดิตดีออกรถ0บาทครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวได้เลยครับ เครดิตดีออกรถ0บาท มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยครับ เช่นเดียวกันนะครับ ก็ลองชมได้ครับ รถสวยๆนะครับ ยางแม็กใหม่นะครับ ใส่มาให้สวยๆ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะครับ คันนี้ 110,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับ มินบุรีครับ มีบริการจัดส่งและจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ ใครเครดิตดีจัดไปครับ คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ นี่ครับ มีเครื่องเสียงมาให้ฟังนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นของแถมมาให้นะครับ ใครชอบก็ลองชมได้ครับ ใส่แอม power มาให้นะครับ ก็ ฟังเพราะๆนะครับสำหรับคนที่กำลังหารถ Eco Car นะครับ Almera เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกได้เลยครับ เพราะว่ากว้างมีพื้นที่แล้วก็ประหยัดครับ ลองชมนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานก็รับไปได้เลยนะครับ แถมจอตรงด้านหลังมาให้นะครับ จะติดอยู่ตรงเบาะคู่หน้านะครับ ซ้ายขวามีมาให้นะครับ ก็มาชมทดลองขับนะครับ เป็นตัวเลือกนะครับ ถึงจะยังไม่ถึงรถไฟฟ้า แต่ถ้าเน้นใช้งานก็ประหยัดทนแล้วก็ใช้ง่ายนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคนที่กำลังหารถใช้งานแบบชิลๆเน้นอำนวยความสะดวก เน้นเดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยฝนตกแดดออกเดินทางได้นี่แหละครับคันนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับรถสภาพเดิมๆนี่นะครับไมล์ก็แท้มือเดียวป้ายแดงปี 2014 นะครับ 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาท ผ่อนประมาณ 3,700 นี่นะครับ ผ่อน 6 ปี ก็เน้นเอาไว้อำนวยความสะดวกเอาไว้เดินทางนะครับ คุ้มครับกับราคาและสภาพแบบนี้นะครับ เป็นตัวเลือกนะครับ Eco Car อาจจะไม่ถึงรถไฟฟ้านะครับ แต่เราก็ซื้อไม่แรงผ่อนไม่แพงเติมน้ำมันก็ง่ายๆครับ ก็ดูแลกันตามอายุงานนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่า ใช้งานได้ทนทานครับ มีอีกหนึ่งทางเลือกแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เน้นใช้งานงบเบาๆ ใช้ได้ยาวๆ ตัวนี้น่าสนใจครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ รถสวยๆสภาพดีๆ เอาไปใช้งานนะครับ ประหยัดทนทาน เน้นอำนวยความสะดวก เน้นเดินทางใกล้ๆไปได้ครับ เน้นเลยนะครับว่าไม่ต้องไปถึงรถไฟฟ้า เราก็ใช้รถประหยัดได้นะครับ ก็ดูแลกันตามอาการตาม อายุการใช้งานนะครับ ตอนนี้รถอยู่ในสภาพที่สวยๆ สภาพพร้อมๆนะครับ เป็นมือเดียวนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส แล้วไมล์ก็น้อยนะครับ 110,000 กิโลเมตรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะยังคงหารถสวยๆ มานำเสนอให้กับสมาชิกนะครับ ถ้าชอบฝากไลค์ฝากแชร์ให้หน่อยครับ รถประหยัดครับ รุ่นนี้กว้างมีพื้นที่นะครับสำหรับ Eco Car ชมได้ครับ